คอนเซปต์ไม่เหมือนใครแปลกที่ BLACKPINK มีคอนเซปต์แบบนี้มีเอกลักษณ์มากไม่เคยเห็นมาก่อนผมของโรเซ่น่าทึ่งมากโรเซ่หน้าเหมือนตุ๊กตาสะดุดตามากช่างเป็นความรู้สึกที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงถึงรูปวันนี้จะดูยากหน่อยแต่ก็ตั้งหน้าตั้งตารออัลบั้มนะเห็นแล้วนึกไม่ออกว่าเป็นเพลงแนวไหนหน้าม้าของโรเซ่แปลกแต่สวยฉันว่าบรรยากาศมันแปลกๆนะภาพโปสเตอร์ของ BLACKPINK ทำให้ไม่สามารถคาดเดาได้เลยวันศุกร์มาถึงเร็วๆเถอะฉันตั้งตารอเพลงอยู่นะแต่ฉันตั้งตารอเพลงจริงๆในฐานะที่เป็นคนชอบเพลงของ BLACKPINK ทั้งหมดฉันหวังว่าพวกเขาจะออกเพลงมากมายนับจากนี้ถึงเป็นสีชมพูแต่ทำไมเมคอัพของจีซูถึงกลับกลายเป็นแบบนั้นสำหรับสาวสวยแบบนั้นล่ะโรเซ่มีลักษณะเหมือนคิตตี้มากไม่มีอะไรที่คล้ายคลึงกันแต่ก็นึกถึงคิตตี้เหมือนได้เวลาเปลี่ยนชุด BLACKPINK เป็นความรู้สึกที่ไม่เคยคิดมาก่อนเลยอีกอย่างฉันคาดหวังนิดหน่อย BLACKPINK กลายเป็นศิลปินหญิงกลุ่มแรกในประวัติศาสตร์ฮันเตโอที่มียอดขายอัลบั้มทะลุ 1 ล้านชุดในวันแรกโดยใช้เวลาแค่ 5 ชั่วโมง shutdown เดบิวต์อันดับหนึ่งด้วยยอดสตรีม 6.6M ทุกเพลงในอัลบั้ม BORN PINK เข้าท็อป 25 ทั้งหมดยอดสตรีมวันแรกรวมทั้งอัลบั้ม 33.1M เก่งมากสี่สาว